คนเกิดปีวอกเดือนกันยายน 2568 นี้ ระวังคนรอบข้างยุยงทำให้เกิดการทะเลาะและระวังเรื่องอาจจะถูกรถชนปล้นจี้ โดยซินแสมังกร
เรามาดูคนเกิดปีลิงในเดือนกันยายนนี้หน่อยนะครับตัวเสียกัวต่อต้านผู้มีอำนาจความหมายมันอ่านมาเนี่ยคุณต่อต้านผู้มีอำนาจแสดงว่าช่วงนี้คุณไม่กลัวใครมักจะแสดงความสามารถแสดงออกไปเลยผู้หญิงต้องระวังจะทะเลาะกับสามีทั้งหน่อยมาเจอตัวเกียบใช้สองดาวนี้เป็นดาวกระตุ้นครับเกียบใช้ยุส่ง ฉะนั้นมีเพื่อนเข้ามายุอะไรหันมาฟังสักนิดนะครับทางฮวงจุ้ยให้ระวังถูกรถชนกับคนร้ายปล้นจี้ภาพรวมของคนเกิดปีลิงมีเรื่องยุ่งยากเข้ามาในชีวิตมากขึ้นโดนคนอิจฉาตาร้อนและเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองคอยรับแต่มิจฉาชีพทั้งรับโทรศัพท์และทั้งมาตรงหลอกกันซึ่งซึ่งหน้าซื้อของไม่ตรงปกห้ามรับประกันใครเป็นเด็ดขาดอุปสรรคมีมากเกินกำลังสำหรับคนเกิดปีลิง